ตอนนี้เราก็ถึงที่ลงกันแล้วค่ะ ทุกคนขี้เลื่อยนะคะขี้เลื่อย เอ่อขึ้นอะไรนะแถวคลองแงะ นาทวี นะคะเป็นโกดังนะคะเป็นโกดังอ่ะเราก็จะลงในโกดังนะคะขี้เลื่อยใหญ่มากเอา นี่ค่ะมีไม้เยอะมากอ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ รอลงของนะคะเปิดผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะเรารอลงของกันเดี๋ยวเราก็จะลงของกันค่ะทุกคน เอ้ยช่างเอี๋ยว รอบนี้ก็มาสูตรดำตัวแม่ก่อนแล้วก็ดำตัวลูกทีหลังอ่ะ โน่น ตับตุบตับตุบตับ อ่ะเคาะเปิดฝาท้าย ไปเดี๋ยวเราไปรอ ดูแต่รู้สึกว่า ลงง่ายค่ะลงง่ายขี้เลื่อยนะคะไม่ยากไม่ยากถ้าเป็นขี้ฝุ่นตอนนั้นโอ้ย สุดจัด อ่ะเดี๋ยวเรา ดูช่างเอี๋ยวเข้าโกดังกันนะคะ นี่ก็นี่เลย โกดังโกดังนะคะ โอ้ อ่ะอ่ะ โอ้ย อ้าว ถอยตูดเข้า เลี้ยงเราก็เดาไม่ถูกเดี๋ยวจะเอาตูดเดี๋ยวจะเอาหัว โอ้ หัวจะปวด ไปไป ช่างเอี๋ยวจะเอาตูดเข้าตอนนี้เอาหางเข้านะคะเอาตัวลูกเอาหางเข้า เราโกดังค่ะโกดังใหญ่มาก ใหญ่จริงๆเก็บแบบสต็อกแน่นๆเลยเอา ไปไปไป นี่ก็ โอ้ นี่แหละค่ะไปลงตรงนี้ ไป แล้วแต่อารมณ์ช่างเอี๋ยวนะคะบางทีบางทีก็เอาแม่ลงบางทีก็เอาลูกลงก่อนนะ เดาไม่ถูกเดาไม่ถูก รอบนี้เอาแม่ลงก่อนแล้วก็มาต่อลูกไว้นะคะ อ่าตอนนี้ก็ จะเข้าดำตัวลูกแล้วค่ะ ดำเสร็จก็สู้กันต่อนะคะ นี่เลยนี่เลย ก็เอาจ้าลงตัวลูกเสร็จเราจะเดินทางนะคะเจอกันก็อย่าลืมนะคะทักทายกันได้นะคะทุกคน